ลืมไม่ลืมสตูดิโอขอนำเสนอ ละครเรื่อง ทองเนื้อแท้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ร้านอาหารอลังการ
ฉันทำงานที่ร้านนี้ตั้งแต่เช้า ก็เหมือนทุกๆวันนี่แหละ ลูกค้าก็เยอะตามปกติ ดูนาฬิกาอีกที นี่หกโมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาปิดร้านหรอก ร้านเนี้ยเปิดแปดโมงเช้า ปิดอีกทีก็ป่าไปห้าทุ่มโน่น ทุกคนคงจะสงสัยกันละสิ ว่าฉันคงจะได้พักผ่อนน้อย แต่เปล่าหรอก เพราะบอสบอกให้ฉันเข้าพักที่ร้านนี้ กินฟรีอยู่ฟรี ร้านนี้มีสามชั้น ชั้นหนึ่งเป็นร้านอาหาร ส่วนชั้นนอนชั้นสอง และชั้นสามเป็นห้องทำงานของบอส เอ๊ะ นั่นใครน่ะ เดินเข้ามาในร้าน หน้าตาก็สวยอยู่หรอกนะ แต่แต่งตัวสกปรก หน้าตานี่ก็มอมแมม ดูแล้วเหมือนขอทานเลย ปล่อยให้เข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวบอสเข้ามาเห็นจะมาว่าเอาได้ ฉันต้องรีบไปจัดการซะแล้ว ว้าย ตายแล้ว นี่เธอเข้ามาในร้านนี้ได้ยังไงเนี่ย แต่งตัวก็สกปรก หน้าตาก็มอมแมม ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณคงจะเป็นพนักงานในร้านนี้ใช่ไหมคะ คือว่าดิฉันจะมาทานอาหารนะคะ ไม่ทราบว่าพอจะมีโต๊ะไหนว่างให้ดิฉันนั่งได้บ้างคะ
ว้าย ตาย แต่งตัวก็ซอมซ่อ ยังจะกล้าเข้ามานั่งในร้านอาหารอีก ออกไปออกไป ออกไปนั่งข้างนอกโน่น เดี๋ยวฉันจะดูเศษอาหารที่เขากินเหลือเอาไว้มาให้เธอกินแล้วกันนะ ดูจากสภาพการแต่งตัวของเธอแล้ว ฉันว่าเธอคงจะไม่มีเงินจ่ายแน่ๆ นี่ถือว่าฉันใจดีแล้วนะ แน่พูดแล้วยังจะมามองหน้าอีก ออกไปสิ ออกไปเร็วๆเลยนะ ถ้าเธอยังไม่ออกไป ฉันจะแจ้งความให้ตำรวจมาลากคอ
ค่ะค่ะค่ะ อย่าอย่าแจ้งความเลยนะคะ ฉันฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
นั่นนั่น มีลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าคนนี้แต่งตัวดี หน้าตาก็สะสวย สะอาดหมดจด ฉันต้องรีบไปต้อนรับก่อน เดี๋ยวเขาจะรอนาน แล้วถ้าเกิดเขาเอาไปฟ้องบอส ฉันยังไม่อยากตกงานตอนนี้หรอกนะ ยุคโควิดยิ่งหางานยากอยู่ด้วย ถ้าตกงานตอนเนี้ย ฉันแย่แน่เลย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ขอโทษนะคะที่ทำให้ต้องรอนาน วันนี้จะรับประทานอะไรดีคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
เออเอาของที่แพงที่สุดในร้านนี้ อะไรที่คิดว่าดีว่าแพงนี่เอามาให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง รอสักครู่นะคะ
โอ้โห ร้านนี้ก็ใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย ข้าวของก็หรูหราไปหมด เอ๊ะนั่นเด็กเสิร์ฟนี่ เดินไปนู่นแล้ว เอ๊ะ วางกระปุกเงินทิ้งไว้อีก ช่วยไม่ได้นะ อยากวางทิ้งไว้เอง เสร็จฉันละทีนี้
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ กว่าฉันจะทำธุระเสร็จเนี่ยนะดูเวลาก็ล่วงเลยมาหกโมงเย็นแล้ว โอ้ยโอ้ยขอไปขี้เกียจสักหน่อย ตอนเนี้ยฉันก็มาถึงร้านของฉันแล้ว ฉันจะเข้าทางประตูหลังเลยละกัน ฉันจะได้รู้ว่าลูกน้องที่ฉันจ้างเนี่ยนะ มีใครขี้เกียจ มีใครขยันบ้าง ฉันจะได้เพิ่มเงินเดือนให้เขาบ้าง เฮ้ย ใครอะแต่งตัวสวยจัง หน้าตาสะอาดหมดจด แหลมเลยนะเนี่ย อืม แต่ก็ไม่รู้ เขาอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้ แต่ทำไมเขาไม่ยืนตรงนี้ล่ะ หรือว่าเขาหาที่นั่งไม่เจอ <coughs> ไปดูสักหน่อย เฮ้ย นี่มันกระปุกเงินของร้านนี่ ทำไมมาตั้งตรงนี้ ไหมแก้วนะไหมแก้วสะเพร่าจริงๆเลย เจอหน้าหน้าดู เฮ้ย แล้วเขาทำอะไรอะ หนึ่งมือ เปิดกระเป๋า อีกมือนึง หยิบกระปุก ไม่ได้การละ เขาหยิบกระปุกใส่กระเป๋าแล้ว ฉันต้องไปดูหน่อยละ นี่เธอกำลังทำอะไรอะ หน้าตาก็ดี ให้เป็นหัวขโมยเหรอ
เอ๊ะ เปล่าค่ะ ฉันก็แค่เดินเล่นน่ะ
ไม่ใช่ว่าเธออะขโมยของอยู่เหรอ
นี่ถ้าไม่มีหลักฐานก็อย่ามากล่าวหากันนะ
ของในกระเป๋าใบนั้นน่ะ ฉันคิดว่ามันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยแหละ
นี่เธอเห็น
เธออย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่เธอกระทำลงไปเนี่ยนะ มันจะไม่มีใครรู้ใครเห็น ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ฉันไม่เห็นเนี่ย ตัวของเธอนี่แหละก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่าเธอทำอะไร เธอไม่เคยได้ยินหรือไง ว่าฟ้ามีตา
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะบอส อ้าว นั่นกระปุกเงินหายไปไหนอะ ลืมไปแป๊บเดียวเอง
เพราะความสะเพร่าของเธอไงไหมแก้ว ดีนะที่ฉันมาเห็นมันก่อน ถ้าฉันไม่มาเห็นแล้วก็ ทั้งเงินทั้งกระปุกหายไป เธอคิดว่าเธอจะรับผิดชอบไหวไหม เงินในกระปุกเนี่ยมันก็จำนวนไม่น้อยเลยนะ ขายตั้งแต่เช้าจรดเย็นน่ะลองคิดเอาเองเถอะ ต่อให้ล็อกกุญแจหรือไม่ล็อกกุญแจ เธอก็ไม่สมควรวางทิ้งไว้แบบนี้ เธอนี่ประมาทจริงๆเลยนะ
ฉัน ฉันขอโทษค่ะ แต่บอสอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันผิดไปแล้ว คราวหน้า ฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
เรื่องของเธอพักไว้ก่อนไหมแก้ว ตอนเนี้ย ฉันขอแจ้งความจับคนขโมยของในร้านก่อน
อย่านะคะ อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบอะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีก ฉันขอร้องนะคะ อย่าเอาเรื่องฉันเลย
ไม่ได้หรอก คนที่ทำผิดก็ต้องรับการลงโทษ ถ้าฉันปล่อยเธอไป ฉันจะแน่ใจได้ยังไง ว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้กับใคร คนที่ชอบขี้ขโมยนะ ยังไงก็ขี้ขโมยอยู่วันยังค่ำ
อ้าวเพชร กลับมาแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
นี่เธอ ฉันบอกแล้วไงว่าให้ออกไปนั่งข้างนอก เดี๋ยวฉันจะเอาเศษอาหารไปให้
พี่แพรสวัสดีครับ อ้าวทำไมพี่แต่งตัวแบบนี้ล่ะโธ่ พี่สาวของผมเนี่ยมีชุดสวยๆออกต้องมากมายทำไมใส่ชุดแบบนี้ล่ะครับ หรือว่าพี่อยากจะแหวกแนว
ฮึม ทำเป็นหัวเราะไปเหอะ ก็ถ้าพี่ไม่แต่งตัวแบบเนี้ย แล้วพี่จะรู้เหรอ ว่าพนักงานในร้านของเรา ปฏิบัติตัวกับลูกค้าแบบไหน แต่ตอนเนี้ย พี่ก็รู้แล้วแหละ
ไหมแก้ว นี่พี่แพรนวลพี่สาวของฉันเองอะ พี่สาวของฉันและฉันน่ะ ถือหุ้นคนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เขามีสิทธิ์ที่ร้านเนี่ยทุกอย่าง แต่ที่เธอไม่ค่อยเจอหน้า เพราะฉันเนี่ย เอาบัญชี กลับไปให้พี่เขาทำที่บ้าน เธอเลยไม่ค่อยได้เจอหน้า แต่วันเนี้ย พี่เขานึกคึกอะไรก็ไม่รู้ มาที่ร้าน แถมแต่งตัวบ้าๆ โอ้ยตายแล้วพี่สาวของฉัน
ฮะ อะไรนะคะ เนี่ยเหรอคะ คือ คือพี่สาวของบอส
ก็ใช่น่ะสิ นี่แหละ พี่แพรนวลพี่สาวของฉัน ทำไมเหรอ เธอมีปัญหาอะไร
คือ คือฉันคิดว่าขอทาน เลยไล่คุณแพรนวลออกไปข้างนอกค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจ ดิฉันไม่รู้
อะไรนะไหมแก้ว เธอกล้าทำแบบนี้กับพี่แพร พี่สาวของฉันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะให้เธอลาออก นับแต่นี้เป็นต้นไป เธอจะไม่ได้เป็นพนักงานที่ร้านของฉันอีก จำไว้ แล้วเงินเดือนที่ฉันติดเธอไว้เดือนเนี้ย ฉันจะให้เธอย้อนหลัง และพร้อมกับโบนัสที่เธอควรจะได้ แต่ตอนเนี้ย เธอออกไปซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้า ฉันเสียใจนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่า คนที่ทำงานกับฉันมาตั้งนานเนี่ย จะทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ ออกไป
อย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพชร พี่ว่าเพชรควรจะให้โอกาสไหมแก้วเขานะ เพราะว่าคนเราทุกคนย่อมทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ที่ว่าคนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิด ก็พร้อมที่จะแก้ไข บุคคลประเภทเนี้ย ควรที่จะได้รับโอกาสนะ และพี่เองก็คิดว่าไหมแก้ว ก็พร้อมที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองทำผิดเหมือนกัน ถ้าเกิดเพชรทำผิดบ้าง และเพชรอยากจะแก้ไข แต่ไม่มีใครให้โอกาสเพชรเลย เพชรจะรู้สึกยังไง
ครับพี่แพร ผมจะจำไว้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่คอยสอนคอยบอกผมเนี่ยล้วนมีความหมายเสมอ ผมขอบคุณนะครับที่พี่เตือนสติคนอย่างผม เฮ้ย ถ้าสมมตินะครับกลับกันเนี่ย ผมโดนตัดโอกาสบ้าง ผมก็คงจะเสียใจไม่น้อย และผมก็คงจะไม่อยากกลับเนื้อกลับตัว เพราะผมก็คิดว่าเออจะกลับเนื้อกลับตัวเพื่ออะไรกัน ในเมื่อไม่มีใครอยากเข้าใจ ไม่มีใครอยากจะให้โอกาส ผมขอบคุณมากนะครับ และผมขอสัญญานะครับว่า ผมจะลดความใจร้อนให้มากที่สุด ผมจะเข้าใจพนักงานของเราให้มากที่สุด ขอบคุณมากครับ
ส่วนไหมแก้วเองก็เหมือนกันนะ เก็บเอาเรื่องราวในวันนี้ไว้เป็นบทเรียนคอยเตือนใจ ว่าอย่ามองคนหรือตัดสินคนที่ภายนอก คนที่แต่งตัวดีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนดีมีเงินใช้กันทุกคน ในทางกลับกัน คนที่แต่งตัวมอมแมมสกปรกในสายตาเธอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีไม่มีเงินใช้กันทุกคน ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีด้วยกันทั้งนั้น อย่าประเมินคุณค่าของคนที่รูปลักษณ์ภายนอก ส่วนเรื่องงานของเธอ ฉันจะไม่ไล่เธอออก เธอก็ทำงานของเธอได้ตามปกตินะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณแพรนวลที่ไม่ได้ไล่ดิฉันออกช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิด ถ้าคุณแพรนวลไล่ฉันออก ฉันก็จะตกงาน คงแย่แน่ๆ เพราะจะไม่มีเงินไปจุนเจือครอบครัว บทเรียนครั้งเนี้ย เป็นบทเรียนราคาแพง ต่อไป ฉันจะไม่มองคนที่ภายนอกอีกแล้วค่ะ ขอบคุณคำสอนของคุณแพรนวลนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เออ ว่าแต่ว่าเพชรยังไม่ได้บอกพี่เลยนะ ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ผู้หญิงคนนี้แหละสิครับ เขาอ่ะขโมยกระปุกเงินของร้าน ตอนเนี้ยกระปุกเงินของร้านก็ยังนอนอยู่ในกระเป๋าของเขาอยู่เลย
อ้าว นึกว่าใคร ว่าจันเองเหรอเนี่ย แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ
แพรนวลเธอช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่อยากติดคุกอ่ะ ฉันผิดไปแล้ว ที่ปล่อยให้ความคิดไม่ดีเข้ามาครอบงำจนอยากได้ของของคนอื่น ฉันตกงาน แล้วช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิดด้วย ตังค์ฉันก็ไม่เหลือสักบาท มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบจริงๆนะแพรนวล เธอช่วยฉันด้วยนะแพร ฉันขอโทษ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าจัน คนที่เขาแย่กว่าเธอและลำบากกว่าเธอ มีมาก แต่เขาก็ยังพยายามต่อสู้ดิ้นรน เพื่อจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัว บางคนนะนะ เขาไม่มีแม้กระทั่งที่พักอาศัย แต่เขาก็ไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าเขารักในศักดิ์ศรีของตัวเอง ถึงแม้ว่าศักดิ์ศรีมันจะกินไม่ได้ แต่นี่แหละนะ คือคุณค่าของคน เธอเอง ก็มีที่พักอาศัย อยู่ดีกินดี โชคดีกว่าใครหลายๆคน ฉันเข้าใจนะ ว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลังแย่ แต่ถ้าคนทุกคนใช้วิธีแบบเธอ เอาเหตุผลที่เธอมาพูดกับฉัน เอามาอ้าง เพื่อให้ตัวเองดูน่าสงสาร ฉันว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะ ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอ แต่ฉันหวังว่า โอกาสที่ฉันให้เธอ เธอจะรักษามันไว้ และไม่ทำแบบนี้กับใครอีกนะว่าจัน
ขอบคุณเธอมากเลยนะแพร ที่เธอไม่เอาเรื่องฉันอะ ตั้งแต่รู้จักกันมา เธอก็เป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนเสมอเลยนะ ถ้าฉันไปเจอกับคนอื่นอ่ะ ป่านนี้ฉันติดคุกไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกว่าจันที่ฉันกล้าบอกกล้าเตือนเธอขนาดเนี้ยก็เพราะว่าฉันกับเธอเป็นเพื่อนกันไงล่ะ เออเพชร ตำแหน่งล้างจานที่ร้านของเรายังว่างอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับพี่แพร ตอนเนี้ยไหมแก้วทั้งเสิร์ฟทั้งล้างจานทำคนเดียวเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็รับว่าจานเข้าทำงานเสียสิ จะได้แบ่งเบาภาระไหมแก้ว อีกอย่างจะได้ช่วยกันด้วย
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ขนาดฉันทำผิดที่ร้านเธอ เธอยังให้โอกาสฉัน ใจดีรับฉันเข้าทำงาน ถ้าเป็นที่อื่นน่ะ ป่านนี้ฉันคงไปนอนในคุกแล้วล่ะ ฉันดีใจที่ได้มาเจอเธอ เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะแพร
งั้นวันนี้เราก็มากินเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่กัน แต่ว่าให้เพชรเป็นเจ้ามือเลี้ยงทุกคนในร้านเลยนะ โอเคนะเพชร เลี้ยงนะ
โธ่พี่แพรให้ผมเล่นอีกแล้วเหรอโหก็ได้ครับก็ได้ก็ได้ก็ได้ใครแล้วจะกล้าขัดใจพี่แพร อืมมื้อเนี้ยกินเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้ามือเองถ้าใครกินไม่หมดโดนปรับเอ้ยไม่ใช่ห่อกลับบ้านได้นะครับ
ทองอย่างไรก็ยังเป็นทอง แม้จะแปรไปอยู่ในสถานะใด ไม่ว่าจะเป็นแผ่นทอง เป็นแท่งทองคำ เป็นสายสร้อยเส้นเล็กๆ หรือแม้แต่เป็นแร่ธาตุที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่คำจำกัดความของทอง ก็ยังคงผ่องแผ้ว มีคุณค่าในตัวเองเสมอ เปรียบได้กับผู้คน บนโลกใบนี้ เรามักเจอคนหลายรูปแบบ บางคนแต่งตัวดี เสื้อผ้าหน้าผมสวยงาม แลดูมีเกียรติ มีคุณค่า มีราคา ผู้พบเห็น ก็มักจะตัดสินว่าคนผู้นี้เป็นคนมั่งมี ร่ำรวย มีฐานะทางสังคมสูง ก็จะพากันให้ความเคารพยำเกรง และคิดไปว่า เงินสามารถดลบันดาลทุกอย่างที่เป็นความสุขได้ แต่ในความจริงแล้ว รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี ก็ไม่อาจการันตีถึงเนื้อแท้ในจิตใจของผู้คนได้ บางคนแต่งตัวดี หน้าตาสะสวย ใช้ของราคาเลิศหรูดูแพง แต่อาจมีจิตใจไม่ดี คิดร้ายกับผู้อื่น เห็นแก่ตัว อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง หรืออาจจะไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่แสดงออกในภายนอก ตรงกันข้าม คนที่แต่งตัวธรรมดาธรรมดา มิได้ให้ราคากับเสื้อผ้าหน้าผม และวัตถุนิยมต่างๆ อาจมองแล้วดูเป็นคนเรียบง่าย มิได้ยึดติดหรือฟุ่มเฟือย ผู้พบเห็นก็อาจจะคิดไปว่า คนผู้นี้มิได้มากมีด้วยทรัพย์ อย่างที่ควรจะเข้าหา แต่ใครจะไปรู้ คนผู้นี้อาจมีจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง ประดุจทองคำอันทรงค่า และถึงพร้อมด้วยคุณธรรมก็เป็นได้ การประเมินค่า ว่าทองแผ่นใดเป็นทองเนื้อแท้ ควรประเมินจากน้ำหนักและคุณสมบัติภายในของทอง เช่นเดียวกับการตีค่าของคน ควรมองกันที่ใจ ความรู้สึกนึกคิด ตัวตน และทัศนคติของคนผู้นั้น เมื่อใช้ใจมองแล้ว คุณจะได้เห็น คุณค่าภายใน ของทองเนื้อแท้ ค่าของคน คนดูพึงรู้ได้ อย่ามุ่งหมายเพียงสายตามาตัดสิน จะดีชั่วตัวเราเขาโยนยิน อย่าได้สิ้นวิญญาสัมมาชน คนจะงามงามน้ำใจ ใช่ใบหน้า งามวาจาพาทีที่เกิดผล ทองคือทองผ่องใส ในตัวตน เกิดเป็นคนทนสู้รู้ทำดี